ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระสิอานในอนาคตการนี้เทิน สาธุอ้าว ฝนตกลงมาก็ทำให้เรา นะคลายร้อนได้หน่อย นะจากที่เราเป็นคนจิตใจร้อน ร้อนจิตร้อนใจร้อนกายนะ ฝนตกมาในคลายร้อนนะ เดี๋ยวว่าคลายเลยก็แล้วกันนะ ความร้อนนี่ คนจากอารมณ์ร้อนนี่นะ กลับกลับไม่ร้อนเลยก็แล้วกันนะนะ เพราะหน้าฝน พระพิรุณ นะฝนก็คือ น้ำดีๆเราเนี่ยนะ จากพระพิรุณท่านโปรยลงมานะ เย็นชื่นใจ โอ้โหตกทั้งคืนเลยนะ นึกถึงตอน ผู้ที่แต่งงานใหม่ๆนะแหม น้ำฝนนี่เย็นชื่นใจ ในหนังในหนังอ่ะฮะ อ่ามันคือฝนตกทั้งคืนเลยแหมเย็นชื่นใจเหลือเกิน เอาว่าอีกแล้วนะพรสงฆ์ก็ จำจำเข้ามา ครับจะตกจะเย็นขนาดไหน แต่เราก็ต้องไม่ประมาทนะ ในการสร้างบุญสร้างกุศล ไว้กับพระศาสนา ของเรานั่นเองนะ ศาสนาพุทธ บุญไม่มีขาย อยากได้ก็สร้างกันเอาเอง มีมากทำมากมีน้อยทำน้อย ไม่ทำแค่คิดกุศลก็เกิดแล้วนะ เนี่ยแค่นี้เองแหละ <laughs> จะมีอะไรมากเนี่ย คนเรา วันนี้ก็ แบบของพรสงฆ์ละครับนะให้ชมกันไปตาม เรื่อง ตาม ความชอบ เพราะว่า เรานะไม่ประมาทเออ จะชวนเขาทำบุญอยู่เลย ชวนเขาสร้าง สะสมอยู่เลยนะ ประมาทแห่งการทำบุญก็ นะเหมือนเราเดินทางไง ทุกวันเนี่ยเราเดินทางไปไหนไกลๆใช่ไหม ก็ต้องเตรียมเสบียงอาหาร ไปหากินข้างหน้าจะเจอเปล่าไม่รู้นะ อาหารหวานข้าว เราทำบุญไว้เอามันเหมือนกับเรา ได้ต่อ ได้ต่อ ได้สะสมไว้ไง เราจะได้พบได้เจอนะ ที่เราได้ ทำบุญไป ทำไปมันก็ทำน้อยมันก็หมดอ่ะกว่าจะเดินทางไปถึง นะสวรรค์ จะเดินทางไปถึง อ้าวนี่พระองค์ที่เท่าไหร่เอาวัดเกศชโยวันนี้เอาเสนอองค์แรก ไปชมนะ แหมเจ้าประคุณเอ้ยงามเหลือเกิน อันนี้ไม่มีแสงแดดเลยวันนี้นะมีแต่เนี่ย ท้องฟ้าโปรดเปล่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มนะฝนจะมาอีกแล้วนะ ชมไปเรื่อยๆนะครับแหมองค์ที่สอง ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหกนะ ใครชอบพระพรสงฆ์ก็ทักทายมาได้นะครับ ของดีมีให้ชมเยอะแยะเลยนะ ก็ ทำบุญกับพรสงฆ์ก็ ก็อย่างที่ว่าแหละครับนะ นำไป เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดนะ นำไปเป็นค่าเอา นะครับ สร้างพระมั่งสมเด็จโตมั่งสร้าง หอกองหอระฆังสร้างกุฏิสงฆ์ไปร่วมกับวัดบางหลวงหัวป่าล้างนะ พรสงฆ์ไปร่วมกับเขานะไม่ใช่ว่าพรสงฆ์ สร้างคนเดียวไม่มีโอ้โหไม่ ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้น วัดบางหลวงหัวป่าร้างก็อยู่เนี่ยหน้าคลองเปรมนะ สาขาวัดระฆังสองนะอยู่ตรงนั้นนะ องค์นี้เนื้อปูนเพชรนะ ท่านที่ อยากจะร่วมทำบุญ ก็ไปทำกันตรงนั้นเลยนะครับไม่ต้องมาผ่านพรสงฆ์ แต่ส่วนของพรสงฆ์นี่ พรสงฆ์ตั้งใจเองนะ ทำเองนะ ก็ได้สมมติว่าได้หมื่นหนึ่งนะเอาก็พูดกันตรงๆนะนะ ได้หมื่นก็แบ่งไปสัก สามพัน ให้สุนัขจรจัดสามพันนะเป็นค่าอาหารสุนัขค่าไก่ค่า แก๊สค่าอาหาร ทุกอย่างแหละนะ สามพัน ที่เหลือก็เป็นค่า โอ้โหนี่ ถังไม่รวม คนนำรถไปส่งนะ ก็จะเป็น ส่งอาหารหมานะ ก็นี่แหละครับ ขอพระสงฆ์ก็ พูดให้ฟังอยู่เนี่ยนะครับ ก็ตามที่ ได้ว่าไว้นะ ยิ่งได้มากได้น้อย บางวันก็ไม่พอเนี่ยใช้จ่ายเป็นหมื่นนะเดือนหนึ่งนะ สองสามหมื่นเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ก็เลยเอาพระมาเนี่ยหาถ่ายทำให้ชมกัน ใครถูกใจก็บูชาไปใครไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับเอ้า ชมพระสวยงาม ผมนะพยายาม นำสิ่งที่สวยมาให้ชมกันนะครับ เป็นพระสวย นะของผมเนี่ยรับรอง ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะ คนอื่นก็อาจจะมีบ้างนะ แต่ผมไม่เหมือนเขารับรองได้นะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก อ่ะพี่ พี่อะไรวะเป็นดาบตรีอะไรจำไม่ได้แล้วนะ เยอะต้องกันอ่ะครับเช่าไปคนละองค์สององค์ ส่วนมากผมก็จะ ฝากไปทำบุญให้แถมให้ไปองค์หนึ่ง ช่วงนี้เห็นว่าเนี่ย พวกถามว่าวัดเกตชโยแพงไหม ก็ราคานี่แหละครับกันเองสินไหมไม่แพง ตาม ความชอบใจนะ หลายองค์ก็ถูกลงมาอีกหน่อย องค์เดียวมันก็ ก็ยังว่าแหละ ซื้อองค์แถมองค์ไงผลสงก็จะเป็นแบบนั้น ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก นะครับ เสบียงบุญเขาเรียกว่าไม่ประมาทเนี่ย การสร้างบุญเนี่ย เราเดินทาง ลารับจากโลกนี้ไปแล้วโอ้โหฝ่าจะไป ฝ่าจะไปสวรรค์ได้เนี่ยก็ต้องเตรียมเสบียงไว้เยอะๆอ่ะผลสงเปรียบเทียบเอาเนี่ยนะ เหลือเหมือนเราเดินทางเนี่ยน้ำมันน้อยเนี่ยก็ดับแล้วรถ ไปเติมตรงไหนกันเลยวะ ไม่มีที่เติมกลางป่ากลางเขาไปเติมนะโอ้โหตรงนี้ไปสวยงามมากนะ เนื้อแก่งเป็นหิน ไปเติมตรงไหนนะ ถ้าเรามีเสบียงบุญ มีเสบียงติดรถลาเราไป เอาฟ้าสวยเลยไม่ลกลงสนามแล้วครับ องค์นี้นะ นะองค์นี้ราคา ก็หลักแสนนะพรสงฆ์ตีไว้หนึ่งแสนบาท แต่วันนั้นก็ไม่ขายนะ เก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ไม่ขาย ขายเป็นแสนนะใครมีเก็บไว้นะพระตามแบบพรสงฆ์เนี่ย มีพี่น้องชาวพิษโลกพี่น้องชาวสุโขทัยเช่าไปบูชาไปเนี่ย ไม่เคยปฏิเสธเลยนะดูให้ดีนะ พระแบบนี้นะเนื้ออย่างที่พรสงฆ์ให้ชมนี่นะ นะเนื้อขาวแก่งหนึบนุ่มนะ จัดอยู่ในพระยอดนิยม นะราคาถามว่าอ้าวเราไม่ตั้งราคาแพงเขาก็จะโกรธ หนึ่งแสนบาทเอามาอีกองค์แล้วคู่กันเลยนะ องค์นี้ก็ องค์นี้ห้าหมื่นอ่ะทีจ้ะ นะตั้ง ผงแป้งเนี่ยแป้งนี้ติดมาเลยนะผงปูนทะลุไปดานติดมาเลย ขูดไม่มีออกไม่ต้องกลัวนะ เกิดมาจากการการกดพิมพ์พระนะ เก่านะฮะนะท่านดูให้ดี ห้าหมื่นนะองค์นี้นะ อ่าองค์ต่อไปราคาก็อยู่ในใจ วันจะมีให้ลงให้ดูองค์สององค์นะ ปลาสวยรวยไม่เลิก องค์นี้เนื้อปูนเพชรนะ หายาก ใช้ปูนมาจากประเทศจีนนู่นนะ เนื้อปูนเพชรเอ้าโพโพสักองค์ เราจะมากดพิมพ์เนี่ยให้พี่น้องได้ ชมกัน นะครับ เราเดินทางนะก็เรียกว่าประมาทในการสร้างบุญทำไม่วันละนิดวันละหน่อยนะ บางคนทำเยอะ ทำเยอะไปก็ก็ดีอะทำเยอะก็ดีแต่เราจะมีโอกาสได้ทำขนาดไหน นะพรสงฆ์ก็เติมไปวันละนิดวันละหน่อยโพใหญ่นะมาโพเล็กเอ้า สมมุติง่ายๆอะ จะไปเชียงใหม่เงี้ย น้ำมันรถมีหน่อยเดียววิ่งไม่ถึงแล้วนะ เนี่ย เราอยู่ภาคกลางเนี่ย จะไปเชียงรายไปไม่ถึงนะน้ำมันหมด ไปหาเติมตรงไหนอะ บุญมันไม่มีเติมนะบนไปสวรรค์แล้วเนี่ย สมมติเราจะไปสวรรค์จะไปเติมบุญตรงไหนวะเนี่ย ก็นี่ไง สะสมไว้เติมไว้วันละเล็กวันละน้อย นะถึงเวลาก็เป็นกอบเป็นกำเยอะเอง ไปตรงไหนก็ไม่ต้องกลัว เพราะเรามีทุนอยู่แล้วนะ เป็นบุญเติมไป เติมไว้นะ เยอะแยะนะถือว่า มันก็ไปตก อยู่ไว้รอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยของใครของมันแย่งไม่ได้นะบุญเนี่ยนะ นะบาปก็เหมือนกันแย่งกันไม่ได้ แก้กันไม่ได้นะใครทำไว้เนี่ยฉันไม่ขอรับบาปแทนแกไม่ได้ ใครไปขอรับบุญแทนแกนี่ก็ไม่ได้ บุญใครบุญมันสร้างไป ถ้าเราทำอุทิศส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยได้นะ เราตั้งใจว่าสมมติว่าเนี่ยยกตัวอย่างภรรยาผมเนี่ยชื่อ จริงๆเลยเขาเรียก ในห้างเม้งใครมาก็เรียกพี่เม้งพี่เม้งอะนะ ในห้างเม้ง ชื่อจริงก็ชื่อคุณเครือวันชาวัน อ่าเราทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานถวายพระไตร กล่าวขอน้อมถวายไปถึงอุทิศส่วนกุศล ไปให้คุณนายคุณเม้งเนี่ยคุณนายเม้งก็ไม่ได้เดี๋ยวไปเจอคุณนายคนชื่อเหมือนกันเยอะนะ ในห้างเม้งนามสกุลเครือวันชาวันนะ มารับบุญกุศลนะที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้ทำไปให้อันนี้ได้รับ ผู้ที่ได้ล่วงรับไปแล้วเนี่ยนะถ้าดวงวิญญาณเขายังไม่ได้ไปเกิดหรือไปอะไรเนี่ยนะ เขาจะได้รับเลยกุศลนะ จากที่ ผมเคยดูประวัติพระมาลัยเออ พระอะไรที่ขึ้นไปเทศโปรดพระมารดาที่บนสวรรค์นะ พระอะไรนะกลับมา บอกว่าให้ญาติพี่น้องทำบุญไปให้ ไปเปรตไปพระพิมพิสารอะไรไปโปรดอะไรนะจำไม่ได้นะ ไม่ได้มันมันลืมดูนานแล้วนะเล่าเดี๋ยววันหลังจะมาเล่า ท่านก็ลงมาจากสวรรค์ท่านก็มาบอก พวกเราทำบุญไว้ให้ไปให้เวลาเขาสวดก็มีตำราสวดนะวันหลังต้องคุยกับหลวงพ่อวิเศษนะ เออหลวงพ่อวิเศษนะจะดูคลิปอยู่นะ วันที่เก้ามิถุนายนนี่หลวงพ่อจะไปก็นิมนต์นะ นิมนต์ไว้แล้วจะไปจะจะเทศหรือไม่เทศก็ไม่รู้นะ วัดหนองชะอมนะ นำ อัฐิของ คุณเม้งเขา ในห้างเม้งอาเม้งนะ ไปประจุที่วัดหนองชะอมจังหวัดปราจีนบุรี ขอบคุณพี่สมนึกนะ ที่มอบปัจจัยมาร่วมบุญ ทำบุญด้วยนะฮะถวายพระยี่สิบองค์ ถวายองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะ แต่พระครูเนี่ยคงจะแพงหน่อยเพราะเดินทางมาจากอ่างทอง แล้วมีเจ้าคณะอำเภอเมืองนครนายก นะเขาไปเป็นประธานด้วยเขาเป็นเพื่อนกับผมนี่แหละ พระเป็นเพื่อนนะเราเป็นลูกศิษย์เอาว่าเป็นลูกศิษย์ก็แล้วกันจะว่าเป็นเพื่อนเลย ก็ไปด้วยอ่ะไปส่งดวงวิญญาณ แต่เขาจะมีการเทศหรือเปล่าผมไม่รู้นะเทศไม่เทศไม่เป็นไรหรอกครับไปส่งดวงวิญญาณ ไปส่งให้ บรรจุกระดูก ของ ในห้างเม้งผมนะภรรยาผมเนี่ยแล้วอุทิศส่วนกุศลให้เนี่ยนะถวายองค์ละ หนึ่งพัน บาทแล้วก็พระไตรหนึ่งชุดสังฆทานอีก องค์ละชุดนะ เพื่อเป็นการ เนี่ยเขาก็ต้องได้รับอานิสงส์นะแต่ดวงวิญญาณเขายังไม่ได้ร้อย ได้ร้อยวันเงี้ยนะเขาก็ฝ่ายจะไปถึง เดินทางไปสวรรค์นี่ก็ต้องมีข้าวของติดเนื้อติดตามไป นะอานิสงส์อันนี้ก็คงจะ ได้รับที่เราทำไปให้ไอ้ที่เขาทำไปแล้วก็เยอะนะ นะทำไปแล้วก็เยอะแต่เราเติมไปให้อีกกลัวจะไม่พอ ผมคิดผมเองนะ ผมฟังพระเขาเทศ เราเติมไปให้อีกกลัวจะไม่พอไง ไม่พอเราก็เติมแล้วก็นำพ่อโสธรไปอีกองค์หนึ่งเป็นนับเบิกทางไปเลยนะคุณนายนายห้างนะ ห้างเม้งผมภรรยาผมนะ ก็จะได้ รับอานิสงส์ แล้วก็จะได้พ้นจากนรกเขาก็ไม่เคยทำบาปอะไร นะจะได้ไปสวรรค์ไปเกิดที่ดีๆ หรือไปเป็นนางฟ้ากันยังไงว่ากันไปเนี่ยนะ เนี่ยไปรอเราอยู่ก่อนก็ได้นะไปบำเพ็ญกุศลรอกัน ว่ากันไปนะ ตามนี้นะเขาบางคนก็ว่าไปเป็นกุศลรออยู่นู่นเนี่ย นะ พระที่เขาพูด ทางกเทศตามหลักพจนานุกรมเนี่ย ของพระศาสนาเราก็จะเป็นแบบนั้นนะเอ้านะ บุญบาปบุญกรรมเนี่ยมีจริงนะเขาทำไว้ก็ได้ของเขาแล้ว ใครทำใครก็ได้นะมาแย่งกันไม่ได้นะ แต่ว่าเองเอาของข้าเขาเอาของเองไม่ได้หรอกของใครของมันเอ้า ปิดท้ายด้วยวัดเกศชัยโยสักองค์หนึ่งองค์นี้นะ โอ้โหใครก็อยากจะได้องค์นี้นะ เอาตีไว้แสนหนึ่งนะองค์นี้นะ ตามวันนั้นไม่ขายนะองค์นี้มีคนโทรมาถามหลายคนแล้ว มีองค์เดียว วัดชโยรุ่นแรกนะเนื้อแก่งเป็นงาช้างเลย หนึ่งแสนบาทนะใครโทรมาก่อนได้ก่อน นะต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทขาดร้อยนึงก็ไม่ให้นะ ว่าจะมีเยอะนะวัดชโยอ่ะ แต่องค์เนี้ยตีไว้แสนหนึ่งเพราะว่าพระสวยรวยไม่เลิกวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข เมื่อวานเป็นวันพระเป็นวันสมณะพรสงฆ์หยุดวันหนึ่ง วันพระก็จะต้องสวดมนต์ไหว้พระ วันธรรมดาก็สวดแต่วันพระ ต้องจัดของถวายพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพานทำดี ครับองค์นี้เป็นพระสวยงามนะ ถ้าประกวดได้รับนางงาม จักรวาลอย่างแน่นอนครับวัดเกศชโยงนี้นะไปตกอยู่ในคอใครก็แล้วแต่ ราคาเป็นล้านนะองค์หนึ่งแต่พรสงฆ์ขอแค่แสนเดียวโชคดีมีความสุขมากๆนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดี ทุกท่านขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทุกท่านที่ชมพระพรสงฆ์ นะร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ